สวัสดีงามๆครับพี่น้องทาง YouTube นะครับเนาะช่วงนี้ปี่หน้อยบอกใครได้ว่างทำคลิปเพื่อพอนะครับเนาะ ลูกค้าร้านปี่หน้อยหลายหลายครับ อยากกินอย่างเมืองเมือง ยินดีต้อนรับครับร้านอาหารเหนือบ้านคนเมืองอำเภอสัตหีบนะครับเนาะปี่หน้อยเปิดขายทุกวันครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับเนาะ สวัสดีช่วงนี้ปี่หน้อยดักปิ้งไม่ได้ไปไหนครับเปิดร้านอาหารเหนือสวัสดีลูกค้าหลายหลายครับ ขอสมาภัยติบว่าได้มาทักมาทายเนาะครับเนาะ พี่น้องทาง YouTube มาอุดหนุนปี่หน้อยได้เนาะครับเนาะ มาอุดหนุนปี่หน้อยได้ สาขาสองก็อยู่อำเภอสัตหีบสาขาหนึ่งก็นวมินทร์ซอยสามนะครับเนาะ ลูกค้าปี่หน้อยก็หลายหลายครับช่วงนี้ครับ โอ้ขอบคุณจะนักจะหลายที่มาอุดหนุน เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็เลยบอกใครได้ทักได้ทาย พี่น้องทาง เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับเนาะ ถ้าปี่หน้อยไปมาหาสะดวกนะครับเนาะลงทางด่วนมอเตอร์เวย์มาก็ถึงหน้าร้านเลยครับ ลงทางออกที่สิบห้านะครับเนาะ ลูกค้านักครับ ช่วงนี้ปี่หน้อยก็เลยบอกใครได้ทำคลิปนะครับเนาะขอสมาด้วยครับ เดี๋ยวอย่างดีๆเดี๋ยวปี่หน้อยก็จะแยกคลิปเหมือนเดิมนะครับเนาะช่วงนี้ก็ขอเวลาปี่หน้อยน้อยนะครับเนาะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนครับพี่น้องทาง YouTube พี่น้องทาง Facebook นะครับ บรรยากาศของร้านปี่หน้อยขี้เหล้าย่าข้าวลำนะครับเนาะ โอ้ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูมาอุดหนุนครับ เอาบรรยากาศ มาให้พอนะครับเนาะ จะปากันที่ร้านครับ เอฟ ซี